แล้วก็นอกจากนี้นะครับยังมีตลาดนัดวัฒนธรรมนะครับกว่า 200 บูธนะครับจาก 76 จังหวัดนะครับ ซึ่ง
ก็ก่อน
ผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับ พิธีในวันนี้เป็นสิริมงคลยิ่งในการพิธีบวงสรวงเทพยดา ซึ่งรัฐบาลโดยกระทรวงวัฒนธรรมเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมน้ำมณฑลพิธีท้องสนามหลวง เพื่อเฉลิมพระเกียรติและน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ
ส่วนการประชาชนการทางการนะครับ จะ ของสนามหลวงนะครับ ช่วงเช้าก็ ทางการนะครับในการ จัดพิธีบวงสรวงเทพยดานะครับในงานมหรสพสมโภชเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา6รอบ 28 กรกฎาคม 2567 นะครับซึ่งวันนี้ก็ จัดงาน ส่วนด้านหลังด้านหน้า สุดาวันของสมเด็จพระสมเด็จ กระทรวงวัฒนธรรมนะครับ พิธี บวงสรวงเทพยดา
รัฐบาล กระทรวงวัฒนธรรม ขออนุกรกฎาคม ถึง 15 กรกฎาคม พุทธศักราช 2567
ท่านเข้าร่วมพิธีในวันนี้ด้วยนะครับ สำหรับพิธีการบวงสรวงนะครับ คือพิธีการทางพุทธศาสนาที่โบราณคณาจารย์ได้กระทำเพื่อเป็นการแสดงความเคารพนับถือกับพระเจ้าพระครับ ท่านท้าวจตุมหาราชพระภูมิเจ้าที่ครับคุณบิดามารดาและอาจารย์ประจำชาติการบอกกล่าวก่อนจัดงานต่างๆให้เป็นความสำเร็จก็ราบรื่นนะครับซึ่งพิธีบวงสรวงในประเทศไทยเนี่ยต้องใช้บายศรี เป็นการข้าวปลาทุกอย่างเป็นเครื่องบูชานะครับขนมหวานห่อหมกหยอดกล้วยทอดข้าวต้มต้มขาวไข่แกงส้มผลไม้ครับ ที่งาน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พุทธศักราช 2567 และสืบสานความสำเร็จ โดยคุณสุรวรรณครับกล่าวว่า กระทรวงรัฐบาลโดยกระทรวงวัฒนธรรมครับได้บูรณาการความร่วมมือกันนะครับ ของกระทรวงต่างๆหน่วยงานภาครัฐเพื่อประโยชน์สุขของประสบนิกรชาวไทยโดยจะมีพิธีเปิดครับในวันพฤหัสบดีที่ 17 กรกฎาคม 2567 นี้เวลา
ได้แล้ว
โดยก่อนพิธีเปิดครับเวลา 16:30 น.ถึง 19 นาฬิกาครับจะมีการ จัดกิจกรรมโดยขบวนเฉลิมพระเกียรติครับประกอบด้วยผู้แทนภาคเอกชนและประชาชนทั้งในกรุงเทพและภูมิภาคต่างๆครับ ขบวนด้วยนะครับโดยสี่เหล่าขบวนขบวนรถเฉลิมพระเกียรติกระทรวงวัฒนธรรมครับขบวนที่5
ยาทิเนนะปริสมังเวสังกรุติเทวตาเกตุเทวานุภาเวนะสัพพโสติภวตุเต โยโสเกตุวโสสุวรรณวันโนสุวรรณวัตโถนาควโหมหายโสโสเทโว เชรับสการปรามิกตั้งจิตรักษา
ก็วันนี้นะคะทางกระทรวงก็มีการบวงสรวงเพื่อความเป็นสิริมงคลนะคะก่อนการที่เราจะมีการจัดงานมหรสพสมโภชระหว่างวันที่ 11 ถึง 15 กรกฎาคมนี้นะคะวันนี้ก็มาสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อขอให้งานค่ะแล้วก็ประสบความสำเร็จไปได้ด้วยดีค่ะ ค่ะอย่างที่เห็นนะคะก็คืองานก็คืบหน้าไปได้ด้วยดีนะคะก็อยากจะเชิญชวนให้ประชาชนชาวไทยทุกคนนะคะมาร่วมในงานนี้ค่ะก็จะเริ่มตั้งแต่วันที่ 11 นะคะไปจนถึงวันที่ 15 กรกฎาคมค่ะแล้วซึ่งวันที่ 11 เนี่ยจะมีริ้วขบวนด้วยนะคะแล้วก็มีการแสดงตลอดทั้ง 11 ถึง 15 กรกฎาคมเลยค่ะของขสมกนะคะก็จะช่วยอำนวยความสะดวกให้กับคนที่มาร่วมงานค่ะก็เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับทุกๆคนนะคะก็มีการบูรณาการร่วมกันหลายภาคส่วนค่ะเพื่อให้งานออกมาประสบความสำเร็จมากที่สุดค่ะ ค่ะทุกคนพร้อมนะคะแล้วก็มีความตั้งอกตั้งใจที่อยากจะมาร่วมในงานแสดงนะคะก็การแสดงก็มีหลากหลายนะคะไม่ว่าจะเป็นงานเรื่องดนตรีไม่ว่าจะเป็นศิลปะพื้นบ้านนะคะแล้วก็มีทั้ง แสดงสินค้าด้วย Seaport แล้วก็มีอาหารพื้นบ้านก็อย่างที่เห็นนะคะ รอบๆเนี่ยก็เป็นการจัดงานที่ยิ่งใหญ่ค่ะแล้วก็ค่อนข้างหลากหลายค่ะก็อีกครั้งนะคะก็อยากจะเชิญชวนทุกคนได้มีโอกาสเข้ามาร่วมในงานนี้ค่ะ